นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พื้นที่ป่าบริเวณป่าโนนใหญ่ที่มีพื้นที่ติดกับหมู่บ้านหนองโน ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีเนื้อที่ป่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบ ไร่ จากสภาพป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์ เมื่อกาลเวลาผ่านไป สภาพป่ามีความเสื่อมโทรมจากการถูกบุกรุกทำลายป่า และการบุกรุกแผ้วถางป่า เพื่อใช้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม จนมีเนื้อที่ป่าเหลือเพียง สองพันสองร้อยสี่สิบ ไร่ ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านหนองโนจึงได้มีแนวความคิดในการร่วมมือกันอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าในรูปแบบป่าชุมชน โดยรวมพลังจากชุมชนข้างเคียงรอบพื้นที่ป่า สิบสอง หมู่บ้าน ก่อตั้งเป็นชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อม ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อช่วยกันดูแลรักษาป่าเป็นต้นมา และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตแก่ป่าชุมชนโนนใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และทรงมีพระราชดำรัสว่า ขอให้สร้างป่าโดยมีคนอาศัยอยู่ด้วย โดยไม่ทำลายป่า คือต้องช่วยเขาเหล่านั้นจริงๆ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีพอสมควร เช่น มีที่ดินทำกิน มีน้ำ ให้การศึกษา ส่งเสริมงานศิลปาชีพต่างๆ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อเขาอยู่ได้แล้ว เขาจะได้ช่วยดูแลป่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กองบัญชาการกองทัพไทยได้มอบหมายให้ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดทำโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อจำนวน แปดสิบเก้า หมู่บ้าน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเพื่อเป็นแบบอย่างในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความเข้มแข็ง พออยู่พอกิน พึ่งพาตนเองได้ มีความหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสาม สำนักงานพัฒนาภาค ห้า จึงได้ร่วมกับชุมชนบ้านหนองโน ศึกษาข้อมูลในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ และดำเนินการพัฒนาอย่างเป็นลำดับขั้นตามภูมิสังคม ดังนี้ หนึ่ง การจัดอบรมให้ความรู้ในการอนุรักษ์ดินและน้ำ การฝึกทบทวนชุดลาดตระเวนป้องกันรักษาป่า โดยใช้หลักการทรงงาน ปลูกป่าในใจคน สอง การสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน และถนนกั้นแนวเขตป่า เพื่อใช้ประโยชน์ในการสัญจรของประชาชน ในการลาดตระเวนตรวจการรักษาป่า ตลอดจนเป็นแนวป้องกันไฟป่า สาม การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ตลอดจนใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก ในการเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภค เป็นแหล่งอาหารโปรตีนสำหรับชุมชน สี่ การส่งเสริมอาชีพ ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง โดยการทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสานที่มีลักษณะเกื้อกูลกัน การส่งเสริมการประมง การผสมเทียมโค และการส่งเสริมการจัดทำบัญชีครัวเรือน
อดีตที่ผ่านมาก็คือป่านี้เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับผมอุดมสมบูรณ์เป็นป่าที่ เรียกว่าปัจจัยสี่ทั้งหมดอยู่ที่พื้นป่าของเราทั้งหมดก็ว่าได้ครับผม พอเรื่องเรื่อง ของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับก็คือโดยเฉพาะที่ในป่านวลใหญ่ของเราเนาะก็คือป่า ไม้ที่มีค่าก็คือไม้ไม้พยุง ไม้พยุงได้ถูกลักลอบตัดมาเป็นตอนนี้เป็น จากจากอดีตมาถึงปัจจุบันนี้คือคำว่าอดีตก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนาะถึงถึงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ประมาณ ถูกลักลอบตัดไปประมาณร้อย ร้อย ร้อยกว่าต้นครับผม ร้อยกว่าต้นพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสาม นะครับได้เข้ามาในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลเรื่องของ คุณภาพของชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับผม ในเรื่องของการอบรมการดูแลการทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านก็ ดีดีดีขึ้นกว่าเดิมครับผมดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ครับผมในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดได้องค์ความรู้ ได้รู้จักตัวตนในการทำระบบบัญชีรายรับรายจ่ายครับผม
จากการสนับสนุนของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นแรงผลักดันให้ชาวชุมชนหมู่บ้านหนองโน ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ ที่จะสามารถอนุรักษ์ฟื้นฟูผืนป่า เป็นชุมชนแห่งความพอเพียง พออยู่พอกิน มีการสร้างงานสร้างรายได้ แก้ไขปัญหาประชาชนละทิ้งถิ่นฐานไปทำงานในเมืองใหญ่ จนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน